ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງຫຸມສາວເໜືອຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຕອນນີ້ນ້ອງຫຸມກະຍັງຢູ່ທີ່ກຸງເທບມະຫານະຄອນຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະໄດ້ອອກເດີນທາງແຕ່ເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ. ກະຈະພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປທ່ຽວຢູ່ໃສນັ້ນ ກໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາຕິດຕາມເບິ່ງກັບນ້ອງຫຸມກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຈະອອກເດີນທາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງຕຶກສູງໆພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສວຍງາມແຮງພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງເສັ້ນທາງເຮົາກໍຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ມີຕຶກຫຼາຍໆເນາະ. ຕຶກກໍເປັນຕຶກສູງໆ. ໂອ້ ນ້ອງຫຸມກໍດີອົກດີໃຈຫຼາຍເນາະ. ກະບໍ່ເຄີຍເຫັນຕຶກສູງໆແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະມາເຫັນຄັ້ງແລກນີ້ແຫຼະ. ກະບໍ່ນຶກບໍ່ຝັນເນາະວ່າຕົວເອງຈະໄດ້ມາຮອດກຸງເທບເນາະ, ຈະໄດ້ເຫັນຕຶກສູງໆແບບນີ້. ດີອົກດີໃຈຫຼາຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນ້ອງຫຸມກະມາຮອດທະເລແລ້ວ ທະເລບາງແສນເນາະ ແລ້ວກະຈັງຫວັດຊົນບູລີພີ່ນ້ອງ. ແນ່ມາເບິ່ງ ໂອ້ໂຫ ກະມາຄັ້ງແລກນະຄະ ຮູ້ສຶກວ່າຕື່ນເຕັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ກະບໍ່ນຶກບໍ່ຝັນວ່າຕົວເອງຊິມາຮອດເປັນຕົວເປັນໆແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງສວຍມາກເລີຍ ນ້ຳໃຫຍ່ໆ ເບິ່ງຈົນສຸດສາຍຕາເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງເພິ່ນກະມາຢູ່ຕິດແມ່ນ້ຳພຸ້ນ ຖ່າຍຮູບພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ສວຍມາກ ມີລົມເຢັນໆ <laughs> ນ້ຳໃຫຍ່ໆ ໂອ້ ມີລົມດີ. ດຽວກະຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາມາເລາະເບິ່ງເນາະ. ມີລົມເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງນ້ຳເປັນສີຂຽວ ຕັກນ້ຳນີ້ຫິ້ວກັບບ້ານແທ້ໆແຫຼະບັດນີ້. <laughs> <laughs> พอจะมาฮอดพอจะมาเห็นเนาะก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง มาฮอดเทื่อนี้ก็จะตัดหูกลับบ้าน <laughs> ก็ข้างล่างเพิ่นก็ยังไปได้ว้าวเก่งเนาะ เพิ่นน่าจะไปเอาปลาพุ่นเนาะ โอ้โหเที่ยวสนุกสนุกกัน มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนาะมองนี่ก็จะเห็นทะเลสวยงามพี่น้องก็จะเห็นวิวเนาะ เบิ่ง น้ำความสุดยอดเลย โอ้โห ฮ้อนแล้วเนาะอยากเข้าไปอาบแล้ว โอ้เห็นวิวสวยงามพี่น้อง เบิ่งจนสุดสายตาเลยเนาะ โอ้ระวังลมเด้ออันนี้มา คิดว่าฝนจะตกโอ้สุดท้ายมาฝนก็บ่ได้ตกเนาะโอ้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว
อ๋อ
ตกก็ไม่น่ากลัวตกไม่นาน
ครับ
ไม่ใช่หน้าฝน
<laughs> ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าฝนผ่านนะ
ครับ
วิ่งผ่าน
ค่ะ
คือว่าเขาเรียกว่าฝนต้อนรับ น้องหุ่ม ฝนต้อนรับน้องหุ่มครับ มาเที่ยวทะเลครั้งแรก
ถ้ามาวันเสาร์ไม่ไหว รถแน่นมากเป็นชั่วโมงก็ไม่เห็นทะเล
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
แต่วันที่ดีที่สุดคือวันอังคารแต่ว่าไม่มีอาหาร
ครับ อ๋อ
ต้องไปหากิน
อ๋อ
ออกไปนิดหนึ่งเพราะว่าวันอังคารจะไม่มีเขาไม่ให้แม่ค้าตั้ง
ครับ
ไม่มีเตียงผ้าใบไม่มีอะไร
ป้าพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นขายกุ้งขายปูโตใหญ่ๆพี่น้อง ป้าเป็นตาแซ่บแฮงเนาะเบิ่งนี่ปูสดๆโอ้โห
ซื้อทุกได้
เราก็จะพาพี่น้องเฮาไปเลาะเบิ่งเนาะ เอ้เบิ่งปูป้า ปูทะเล <laughs> นะ จับ จับ
สดนะ หวานนะ ลองชิม ลดได้บ่ เดี๋ยวซื้อหลายอย่าง ทำไมเขาขายแต่กุ้ง
โอ้ นี่เบิ่งหอย
อันนี้เป็นกุ้งย่างที่ย่างเตาถ่าน
โฮม โฮม โฮม
โอ้โห ปู ปูเป็นตาแซ่บเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง นี่ข้าวเหนียว แล้วก็มีส้มตำเนาะ โอ้ แล้วก็มีกุ้งเนาะพี่น้อง มาทะเลก็ต้องได้กินกุ้ง นี่ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ กุ้งตัวใหญ่แฮง โอ้โห เป็นตาแซ่บ นี่ มาดูสิ ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นย่างไก่เนาะ อันนี้นะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ย่างไก่ บอกผิด มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง โอ้โห อยากไปอาบแล้ว แต่ว่าคือว่าเบิ่งน้ำคือว่าเป็นสีเขียวเนาะ หรือว่ามันหากเป็นแบบนั้นเนาะ เพราะว่าน้องหุ่มก็บ่ฮู้เด้ บ่เคยมาเนาะ ความจริงน้องหุ่มก็ว่าสิกินข้าวแล้วเนาะ ก็สิลงไปอาบน้ำพี่น้อง แต่ว่าอันน้ำก็เปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำบ่ได้ใสพี่น้อง น้ำก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ ก็เลยถามพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นแถวนี้เนาะ ว่าเป็นหยังน้ำคือว่าเปลี่ยนสีบ่ใสจังซี้เนาะ เพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ แต่ก็เห็นเด็กน้อยเพิ่นลงอาบเนาะ แต่ว่าน้องหุ่มก็บ่กล้าลงอาบดอกพี่น้อง ย้านมันอันตรายเนาะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ว่า คันสมมุติว่าลงอาบย้านสิคันเนื้อคันตัวจังซี้เนาะ ก็เลยบ่ลงอาบพี่น้อง เพราะน้องหุ่มก็ดีใจหลายเนาะ ก็ที่ว่าก็ได้มาเล่นทะเลเนาะพี่น้อง ได้มาเบิ่งอาหารของเฮา เบิ่งกุ้งใหญ่ๆ พี่น้อง แล้วก็มีปูพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บ แล้วก็มีหอยนะ แล้วก็มีตำส้มพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวก็จะลองกินเบิ่งเนาะ เป็นตาแซ่บ แซ่บ เปรี้ยว เปรี้ยวเพิ่น เบิ่งกุ้งตัวใหญ่ๆ
ลงก่อนดีกว่าวะ โอ้ย
เบิ่งหัวมัน บ่เคยกินกุ้งใหญ่แบบนี้เนาะ มากินครั้งแรกพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านนั้นกุ้งน้อยๆ ปูกับปูน้อยๆ เนาะพี่น้อง นี่มาเบิ่ง ใหญ่ มีลมเย็นเย็น โอ้โห เป็นตาแซ่บ จะลองเบิ่ง เผ็ด มื้อนี้กะบ่มีคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่เป็นมื้อที่เพิ่นพักพู้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีไผหั้นน่ะ น้องหุ่มมาก็บ่มีไผเนาะ ก็มีส่วนน้อยหน่อยได้เนาะ หรือว่าเพิ่นยังบ่ไปพู้นเนาะ ตอนแลงเพิ่นจึงไปพู้น คันแม่นมื้อพักน่าจะมีคนหลายอยู่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะมื้อนี้นะ โอ้โห มีลมเย็นเย็นพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำใหญ่ใหญ่เนาะ แล้วก็น้ำก็เป็นสีเขียวพี่น้อง มาเบิ่ง ปกติพ่อค้าเพิ่นจะว่าน้ำก็จะใสดีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อันฝนก็จะตกหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าตอนเดินทางหั้นนะ ฝนก็ตกหน่อยนึง แต่ว่ามันก็เลยเกิดอาการแบบว่าน้ำเป็นสีเขียวพี่น้อง นะคะ สังเกตเบิ่งเนาะ ผมก็ตั้งใจมาแต่ไกลเนาะ ว่าจะมาอาบน้ำทะเลพี่น้อง มาเบิ่ง เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่น้ำเขียว จะอาบจั่งใด มาเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นไคลหูเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาให้พี่น้องมาเบิ่งจอๆ เลย เอ้ย มาเบิ่งเนาะ บ่เป็นตาอาบเลย อาบแบบนี้ก็จะแค่เนื้อพันตัว แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นก็อาบเนาะ โอ้ ดูมีคนหลายหลายพี่น้อง ก็มีสาวๆ บ่าวๆ เพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะ เด็กส่วนหลายก็จะเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นไปอาบน้ำ ผู้สาวเพิ่นก็มีแต่ถ่ายรูปจั่งซี้ได้ โอ้ ดีใจหลาย ดีใจหลายเนาะ ที่ว่าได้มาเห็นทะเลตัวเป็นๆ แบบนี้เนาะ มาเห็นกับตากับตัวเองแบบนี้ งามสุดยอดเลย ถูกใจแฮงพี่น้อง ตอนนี้ก็อยากอาบน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวก็ลองเข้าไปอาบน้ำเบิ่งเนาะ โอ้ แต่ว่าน้ำอุ่นๆ ดีพี่น้อง โอ้ อ้าว มีลม อ้าว เบิ่ง โอ้โห ลองเข้าเบิ่ง อยากเข้าไปอาบเด้ ไปนั่งนำเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเพิ่นก็นั่งเมือ นั่งมักเป้ง ตอนทำอิดคิดว่าน้ำจิบ่เป็นสีเขียวเนาะ ก็จิตักใส่กระตุกน้ำจิหิ้วกลับบ้าน ล่าสุดมากะ มาน้ำก็เป็นสีเขียว จะตักจั่งใดบัดนี้ ตักน้ำเขียวนี่กลับมาให้แม่เบิ่งบ่ จักหน่อยแม่จะว่า อ๋อ น้ำทะเลเป็นน้ำสีเขียวบ่ อันแม่จะเว้าอย่างนั้น พวกอยู่แล้วคุณก็บ่แม่นสีเขียว แต่ว่าน้ำก็ใสอยู่ แต่ว่ามัน วันที่ว่ามันบ่เลิกได้เนาะ เป็นสีเขียว โอ้ น้ำใหญ่ขนาด ไปเดินดูกันพี่น้อง มีลมเย็น ມື້ນີ້ກໍສຸກດີແຮງ ກໍບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານໃດເນາະ ມີລົມ ລົມແຮງໆ. อยากเอาทะเลนี่มาปะที่บ้าน จะไปຫຼິ້ນທຸກມື້ທຸກມື້ນະ. ລະວັງແກ້ວເດີ ມັນມີແກ້ວເບຍພຸ້ນເນາະ ເພິ່ນກິນເບຍ ເພິ່ນກໍຊິເອົາມາປະແບບນີ້ ແມ່ມາເບິ່ງ. ໂອ້ ມີເຍອະແຍະ. ໂອ້ ມີຊາຍ. ໂອ້ໂຫ ມີລົມແຮງໆ. ບ່າວເໜືອກັບນ້ອງຫຸ່ມກະວ່າຈະໄປອາບນ້ຳທະເລ <laughs> แล้วก็ตักกลับบ้านด้วย <laughs> ສຸດທ້າຍມາເບິ່ງນ້ຳເປັນສີຂຽວ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ອາບຊ້ຳເນາະ ກໍພາກັນໄປອາບຢູ່ຫ້ອງນ້ຳຄືເກົ່າ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ອາບນ້ຳສະຜົມແລ້ວເນາະ. <laughs> คิดว่าจะไปอาบน้ำทะเลมื้อนี้นะ บ่ได้อาบ โอ้ ลมแฮงแฮงพี่น้อง คนกะเริ่มจะมีหลายแล้วเนาะ คนก็จะมาถ่ายรูปจั่งซี้เนาะ โอ้ ลม ลมแฮง